ของการแสดงอยู่ในท้องเรื่องสามหัวใจเพื่อส่งดวงวิญญาณของดาวร้ายซีดีมณีแดงฉากนี้เสียงตบมือกับพระเอกสุดยอด ลูกทุ่งรุ่งทิพย์จันทราครับพี่น้องรับบทบาทเป็นองค์เทพเทพินตัวที่สอง นี่ครับ พระเอกผู้สร้างชื่อเสียงให้กับดาวร้ายซีดีมณีแดงในทีมงานของรุ่งทิพย์จันทรา ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณไลฟ์สดพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ พระเอกรุ่งทิพย์จันทราครับพี่น้องสู่ด้านหน้าเวทีของการแสดง
พระเอก รุ่งวิรัตแสงรุ่ง เขายังรุ่ง รู้ราง พระเอกรุ่งฟ้าก็ยังฟอ พระเอกรุ่งวิรัต ยังรู้รา พระเอกรุ่งฟ้า หนุ่มฟอ รุ่งทิพย์จันทรา อักษรทอ ยังเล่น ยังหล่อ เสียเมื่อไหร พี่แอดพระอินทร์ ยังเอี่ยมอ่องทเนศก็ยังคล่องยังแคล่ว ดาวร้ายแอดพระอินทร์ ยังเอี่ยมอ่องทเนศน้อยก็ยังคล่องยังแคล่ว แต่ไม่ว่าคุณหรือเขา เราก็ไม่แคล้ว ต้องมาต่อแถว สุดท้าย ใครจะ ต่อแถว สุดท้าย ร้องถึงความตาย แล้วใจวิตก เพราะผมเริ่มเจ็บอก เริ่มไอ ไปหาหมอ หรือก็รอรางวัลอยู่ แฟนผู้ชมอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวพบกับนางเอกหลานสาวที่น่ารักจังหวัดนะครับ ผมขออนุญาตนะครับก็ มณีแดงก็เหมือนน้องชายในไส้คนหนึ่งในทีมงานที่เกิดก่อขึ้นมา ทั้งแฟนผู้ชมให้เกียรติและก็เพื่อนศิลปินให้เกียรติเป็นอย่างสูงนะครับก็เลย ได้มีโอกาสได้รู้จัก แต่ก็น่าเสียดายนะครับผมกราบขออนุญาตขอแสดงร่วมด้วยเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับน้องนะครับรับบทเป็นเทพไทยพิน ซึ่งตอนนี้เราใช้ขุนพลสอนเพชรไปรับพระกุมัน มาแต่งงานกับเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าศรีสุภักดิ์จะรอเราอยู่หรือเปล่า
ว่าไงจ้าสอนเพชร
เดี๋ยวกระหม่อม ไปกราบบังคมทูลพระองค์ท่านเทพเทพินก่อน ประทับอยู่ตรงนี้ก่อนนะพุทธเจ้าค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้นะ จะได้เจอคู่มั่นแล้วพี่
เรารอ พระกุมันจนป่านนี้จะสวยไหมจะแต่งงานไปแล้วหรือเปล่าไอ้สอนเพชรจะผิดกฎหรือไม่ชักหวั่นใจจริงๆ
ทรงได้โปรดพระทูลกระหม่อม
อ้าวหลงนินทาสอนเพชรเอ้ยนี่จะกลับมาแล้วเหรอ
รับด้วยเกล้า มาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
โอ้นับว่ารวดเร็วทันใจไม่ได้ค้างแรมไม่ได้ผิดกฎสินะ
ไม่มีเลยพุทธเจ้าค่ะ
ดีมาก
สามข้อ รับประกันว่า
ดีข้าเชื่อใจเจ้าขุนพลสอนเพชร
เคร่งครัด พุทธเจ้าค่ะ
ถามหน่อยเถอะวะพระคุมันศรีสุภักดิ์ของข้าสวยไหม
พระองค์เอ๋ย
ฮะ โอ้โห
ตั้งแต่กระหม่อมเกิดมาจนปูนนี้ชีวิตไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหน จะบอกว่าเป็นนางฟ้าก็ทำไมมาเดินดินจะบอกว่าเป็นมนุษย์ทำไมสวยก็อย่างนางฟ้า ศรีสุภักดิ์สวยจริงๆพุทธเจ้าค่ะ
สวยมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สวยมากจริงๆพุทธเจ้าค่ะ
ศรีสุภักดิ์จ๋า เฮ้ย ขุนพลสอนเพชร
รับด้วยเกล้า
กฎใน3ข้อ จะคงจำได้ ข้าสั่งแล้วห้ามมองหน้าพระกุมารของข้า
คือ
แล้วเจ้ารู้ได้ไงว่าคู่มั่นข้าสวยเนี่ยแสดงว่าจะผิดกฎใช่ไหม
ทรงได้โปรดฟังก่อนพุทธเจ้าค่ะ คนที่เกิดในเชื้อพระวงศานุวงศ์เป็นถึงราชธิดาสาว เป็นถึงนางกษัตริย์อย่าว่าแต่เกล้ากระหม่อมมองหน้าขอเกล้ากระหม่อมเจรจาตามภาษาชาวบ้านมองแค่ฝ่าเท้าก็รู้แล้วว่าสวยแสนสวยพุทธเจ้าค่ะ
แหมมันขนาดนั้นเลยเชียวเหรอวะ
จริงๆพุทธเจ้าค่ะ
เอ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้น หรืออาจจะเป็น ข่าวล่ำลือก็เป็นได้ถ้าอย่างนั้นคุณมนต์สอนเพชร
ก็ก่อนที่จะเข้าเมืองไปเจอคนถามบอกรู้จักคนที่ชื่อศรีสุภักดิ์ไหม
เขาบอกว่า
คนในเมืองนั้นบอกว่าโอ้โหไปดูเถอะอย่างก็นางฟ้ามาจำแรง
ก็เหมาะกับข้าเลยสินะ
หาไม่ได้อีกแล้วในชาตินี้ที่จะเหมาะสมกับประดุจเปรียบเสมือนกิ่งทองใบหยก
เออเองพูดถูกใจเอารางวัลไปเลย สัก500ใครมีแบงค์500ขอแลกหน่อยเร็ว คุณ ไปรับพระกุมารของข้ามาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
พุทธ
บอกข้ารออยู่เร็วๆเข้าเดี๋ยวอย่าปล่อยให้เธอรอนานโถแม่คุณ
เจ้าค่ะ พระยาค่ะ
สวย
ทรงได้โปรด
เฮ้ยเราจะได้แต่งงานแล้ว
ว่าไงจ้า
เทพติตินต้องการอยากจะพบศรีสุภักดิ์เสด็จข้างในพระพุทธเจ้าค่ะ
งั้นหญิงเข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวจะมีลูกให้เต็มบ้านมีหลานให้เต็มเมืองไปเลย นั่งก้มหน้าไว้คอยประกาศ
ถ้าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ถ้าจะทำการบ้านทั้งคืนปรึกษากู้เกียรตินะพุทธเจ้าค่ะ
มาเลยลืมไปเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันตอนท้ายสักฉากกู้เกียรติผู้กันแก้ว
เห็นขณะเห็นรูปร่างอย่างนั้นนะไม่ต้องพึ่งไวอาก้าแล้ว
หม่อมชั้นศรีสุภักดิ์ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยเพคะ
โอ้ ยเสียงหวานเขาจับดวงใจเลยทีเดียวเจริญเจริญแต่จะสีสุภัก
คุณพระช่วย
โอ้โหสวยน่ารัก ไม่ทันเข้าหอ ก็ร้องไห้ เธอเป็น อะไร ก็ไม่รู้ น่ารักเสียด้วยสวยน่าดู แต่พระยังอดสูงสงสัย อยากรู้ความหมาย ในใจทั้งหมด เห็นหน้า พี่แล้วโอดทำไม
นั่งตัวสั่นเทา เศร้า แท้ คู่มันฉัน แก่เหลือเกิน
อะไรนะ ยืนแวว
ฟังน้องก้าวกล่าวกัน
ว่าไงจ๊ะ
มิใช่จะเมินคู่หมาย ได้โปรดฟังเสียง เรียงสด
จ้ะ
เมื่อกี้ ที่อดเพราะอาย
องค์หญิงเขาอายเพคะ
ฮะ
องค์หญิงเขาอาย
โอ้ นี่เธอชื่ออะไรจ๊ะ
พูดพองจ้า
ผุดพองเธอเป็นคนรู้ใจคนสนิทของศรีสุภักดิ์
จ้า ใช่เลยจ้ะ
ที่เขาเป็นเมื่อกี้เพราะอาย
อายไหมคะ
ก็จริงสินะผู้หญิงเนี่ยเสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็ร้องไห้อายก็อาจจะร้องไห้ได้
ใช่จ้ะ
โอ้เสด็จพี่ขอโทษนะจ๊ะศรีสุภักดิ์จ๋า
ขอประทานอภัยด้วยเพคะ
ไม่เป็นไร
ถ้าหากว่าหม่อมฉันทำกิริยาที่ไม่เหมาะสมพอดีว่าหม่อมฉันเพิ่งเจอหน้าเสด็จพี่เป็นครั้งแรกเลยตื้นตันนะเพคะหม่อมฉันอายด้วยเพคะเสด็จพี่
โอ้นี่ พอเพิ่งเห็น ก็โป๊ะเชะเลยใช่ไหม
เพคะ
ศรีสุภักดิ์จ๋า
เพคะ
ถ้าอย่างนั้นเสด็จพี่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้เจ้ารอนานเมื่อเจ้ามาก็ดีแล้ว ทหารน้อยใหญ่ ไอ้ขุนพลสอนเพชร
พระเจ้าค่ะ
มึงมองต่ำๆไว้
พระยาค่ะ
ทุกคนจงรู้ต่อไปนี้ อีก3 วัน เราจะแต่งงานกับศรีสุภักดิ์
องค์หญิง
อีก3 วัน แต่งงานเหรอเพคะ
ไม่ต้องรอนานเลยเพราะรอมานานเกินไปแล้ว
โอ้ยองค์หญิงองค์หญิง องค์หญิง
ธิดา
เธอเป็นอะไร คล้ายจะเป็นลม
ขอโทษด้วยนะสอนเพชร
องค์หญิงเดินทางมาเหนื่อย
ดูสิ ถล่มทลา ลมมาจากไหน ฝนมาไม่ด้วยนะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา อยากรู้ ลมมาจากไหน ทางที่มีลม เธอก็ไม่ลม เอ๊ะเธอเป็นลม อะไร
พระองค์ องค์หญิงศรีสุภักดิ์เดินทางมาเหนื่อยสงสัยจะเป็นลม
ขอประทานอภัยเพคะเสด็จพี่คือว่าเสด็จพี่ให้หม่อมฉันเดินทางมาในวันนี้ไม่ได้มีการหยุดพักหม่อมฉันเลยหน้ามืดเป็นลมนะเพคะ
เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางเช่นนั้นเหรอโอ้
เพคะ
แม่คุณแม่ทูลหัว
ขอประทานอภัยด้วยนะเพคะ
ศรีสุภักดิ์จ๋าถ้าอย่างนั้นเทพเทพินต้องขอโทษอีกครั้งนะแม่คุณนะ
ไม่เป็นไรเพคะเสด็จพี่
ถ้าอย่างนั้นอีก3 วันจะแต่งงานได้ไหมเนี่ย
คงไม่ได้หรอกเพคะ
ไม่ได้เหรอ
หม่อมฉันคงจะไม่ไหวเพคะเสด็จพี่
ไม่ได้ก็ไม่ไปได้ทั้งนั้นเปลี่ยนจาก3 วันเป็นแค่3 เดือนก็ได้เนาะ
3 เดือนพอได้อยู่เพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะรักษาตัวให้หายและจะได้รีบแต่งงานกับเสด็จพี่นะเพคะ
เดี๋ยว 3 เดือนนะ
เพคะ
ไม่ใช่3 ปีนะ
ไม่ใช่เพคะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นผุดผ่องจ๋าเมืองนี้เมืองฉันก็ถือว่าเป็นเมืองเธอนี่เชิญพา พระราชธิดาศรีสุภักดิ์ไปตำหนักที่รับรองไว้เลย
เพคะ
อยู่ตามสบายนะ
จ้า องค์หญิงไปเร็ว
หม่อมฉันทูลลานะเพคะ
จ้าเชิญจ้าไม่พร้อมก็เอาไว้อีก
หญิงค่อยๆเดินนะ
นะจ๊ะ
3 เดือนพร้อมแล้วก็
ขอโทษด้วยนะสอนเพชร
ไปถูกไหม
ไปถูกอยู่จ้ะ
เดี๋ยว
ไปจ้ะพี่
ไปเร็วองค์หญิง ฝนมาแล้ว
ถ้าไปไม่ถูกเดี๋ยว
มดแดง
ส่งได้โปรด
ว่าไง
เดี๋ยวก็เดือดร้อนลูกหลานนวดให้อีกแล้ว
ขอบใจที่ห่วงใยแต่ไม่ต้อง เอารางวัลคุณงามความดีครั้งนี้ฟังไว้ไอ้ขุนพลสอนเพชร ไม่ต้องขึ้นเฝ้าเราไม่ต้องทำงาน3 เดือนจะทำอะไรจะไปไหนเชิญครบกำหนด3 เดือนแล้วขึ้นเฝ้าทำงานตามหน้าที่นี่คือของขวัญมอบกับเจ้าหวังว่าคงพอใจนะ
เกือบสร้างวีรกรรม ไม่ได้ทำที่ก่อ โถเมื่อกี้ นอคอเกือบขาด เกือบเกิดปัญหา อันสาหัส เล่นเอาจอมรักษัตริย์สงสัย จะรีบกลับบ้านช่อง คิดถึงพี่น้องฉัน ไปเยี่ยมพี่พานพี่ชาย
ดูและชมครับเหตุการณ์จะเป็นไปเช่นไรจากในท้องเรื่องสามหัวใจ
ใช่ครับพี่น้อง